สวัสดีค่ะ One Day ทริปลุยกับเพื่อนหนึ่งวัน ทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆ ออกเดินทางไปพร้อมกับ Isuzu V-Cross สี่คูณสี่ ไปไหนไปกันไปได้ทุกเส้นทาง เต็มอิสระให้กับชีวิต เที่ยวได้ทั่วไทย ขนของจุใจไม่ว่าของเยอะแค่ไหนก็ไปได้หมด ที่เราเลือกเดินทางด้วย V-Cross สี่คูณสี่ เพราะระบบปฏิบัติการภายในรถมีความพิเศษตรงที่มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบจะตรวจจับและปรับความเร็วของรถให้เท่ากับรถคันหน้า เพื่อรักษาระยะห่างอัตโนมัติทุกช่วงความเร็ว ระหว่างทางเราจอดรถแวะพักกันที่คาซาแอนด์คาเฟ่เดอนาดี บรรยากาศน่ารักมุมถ่ายภาพสุดเก๋ เครื่องดื่มอร่อยเลยค่ะ ที่จอดรถกว้างขวาง ติดถนนเดินทางสะดวก ที่นั่งเหมาะกับแก๊งเพื่อนเรามากๆเลย เติมพลังเสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันต่อเลยค่ะ ไม่ว่าทางจะยากลำบากขนาดไหน V-Cross สี่คูณสี่ ยังมีฟังก์ชันขับเคลื่อนสี่ล้อ Terrain Command แค่หมุนสวิตช์เปลี่ยนโหมดตอบโจทย์การใช้ชีวิต ปิกอัพสายออฟโรดพร้อมด้วยเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ แรงม้า แรงสะใจพร้อมสู้กับหลากหลายสภาพถนน ถึงที่หมายของเราแล้วค่ะ สวนสุบิน บรรยากาศดีมากๆ หาความสุขง่ายๆ ในบรรยากาศชิลๆกับเพื่อนที่รู้ใจ ใช้เวลาในวันหยุดเติมพลัง ด้วยอาหารที่เราเตรียมมา นั่งรับลมเย็นๆ บรรยากาศแคมปิ้งบนเขากับเพื่อนๆของเรา พร้อมรอยยิ้มและเสียงหัวเราะไปกับแก๊งเพื่อนๆ บรรยากาศฟินมากๆเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้ากับการเดินทางด้วยรถอีซูซุ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ